ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองดาราเด็กข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมห่มผ้าพระนอนพร้อมร่วมเวียนเทียนวันมาฆบูชาวัดขุนอินทประมูลอย่างคึกคัก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไหว้พระวัดม่วงสสพรรคเพื่อไทยและสมาชิกคนเสื้อแดงให้การต้อนรับอย่างคึกคักพร้อมทำบุญหล่อพระที่วัดกลาง เรือนจำจังหวัดอ่างทองจัดการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะชิงเงินรางวัลเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้ต้องขังเนื่องในวันมาฆบูชา ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวพระค่ำท้องถิ่น เอ ซี ที วี News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองมาติดตามกันที่ข่าวแรกกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมกับดาราเด็กข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมห่มผ้าพระนอนพร้อมร่วมเวียนเทียนวันมาฆบูชาณวัดขุนอินทประมูล เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยน้องออสการ์หรือเด็กชายวรชัยจำใสดาราเด็กชื่อดังข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาได้ร่วมกันฟังธรรมรักษาศีลแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ห่มผ้าองค์พระนอนพุทธไสยญาติเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาที่วัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีผู้เข้าร่วมเวียนเทียนอย่างเนืองแน่นโดยรอบองค์พระพุทธไสยญาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเขาเล่าว่าหากสัมผัสที่ฝ่าพระบาทของพระนอนวัดขุนอินทประมูลท่านจะประทานพรให้เรามีอายุยืนยาว วันมาฆบูชาเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนาโดยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการคือพระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปได้มาร่วมประชุมพร้อมกันยังวัดเวฬุวันโดยมิได้นัดหมายพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดเป็นพระเอหิภิกขุอุปสัมปทาหรือผู้ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรงพระสงฆ์ที่มาประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหกและวันดังกล่าวตรงกับวันเพ็ญมาฆปุรณีมีดิถีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามดังนั้นจึงเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันจตุรงคสันนิบาต นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไหว้พระวัดม่วงสสพรรคเพื่อไทยและสมาชิกคนเสื้อแดงให้การต้อนรับอย่างคึกคักพร้อมทำบุญหล่อพระที่วัดกลาง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะผู้ติดตามได้เดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อใหญ่วัดม่วงตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชาโดยมีอดีตสสพรรคเพื่อไทยและสมาชิกคนเสื้อแดงให้การต้อนรับอย่างคึกคัก โดยได้เข้ากราบไหว้ พระครูสุพัฒเขตสุนทรเจ้าอาวาสวัดม่วงรับศีลรับพรปะพรมน้ำมนต์แล้วทำการสักการะไหว้พระหลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธมหานวมินทราสักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมขอพรด้วยการสัมผัสที่ปลายพระหัตถ์ พระใหญ่ตามความเชื่อว่าขอให้ท่านประทานพรให้เติบโตเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานและเดินทางต่อไปยังวัดกลางตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองเพื่อทำการเททองหล่อพระประธานต่อไป จังหวัดอ่างทองจัดประชุมคณะกรรมการเบญจภาคีเพื่อตรวจสอบการใช้ถ่านหินและปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นจากการประกอบกิจการโรงงานบริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชน
หนึ่งกรอบของอากาศ
เมื่อวันที่ สิบกุมภาพันธ์เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมโพธิ์ทองสารกลางจังหวัดอ่างทองนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเบญจภาคีเพื่อตรวจสอบการใช้ถ่านหินและปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นจากการประกอบการ
ให้มันหลุดไปแล้วก็ส่งตัวนี้เข้าสู่ระบบบำบัดอากาศของเรา มาตรการนี้นะมาตรการที่สามตัวนี้จะพูด นะ ก็คือโรงเรือนของเราเนี่ยก่อนหน้านั้นเป็นอาคารเปิดนะมีสภาพ ถาวร
กิจการโรงงานบริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องสื่อมวลชน
เราก็ได้ทำการแก้ไขเปลี่ยน เรียบร้อย นะนี่คือมาตรการที่สี่เกี่ยวกับว่าเรื่องของ
ผู้แทนบริษัทไทยเรยอนและองค์กรภาคเอกชนต่างๆเข้าร่วมรับฟัง สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อเป็นการติดตามผลการดำเนินงานการปรับปรุงพัฒนาระบบการกำจัดกลิ่นเหม็นและสารเคมีต่างๆของบริษัทไทยเรยอนไม่ให้รั่วไหลส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนหลังการมีกรณีร้องเรียนความเดือดร้อนจนตกเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาซึ่งคณะเบญจภาคีได้ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นการติดตามและตรวจสอบการปรับปรุงเพื่อกำจัดกลิ่นไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนต่อไปโดยในครั้งนี้ทางบริษัทได้ชี้แจงถึงการพัฒนาแก้ไขระบบซึ่งได้ดำเนินการปรับปรุงและ จัดสร้างระบบการผลิตแบบปิดเพื่อไม่ให้กลิ่นรั่วไหลได้อีกต่อไป
ให้โอกาสที่กลิ่นออกไปสู่ชุมชนเนี่ยให้น้อยที่สุดนะ
เรือนจำจังหวัดอ่างทองจัดการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะชิงรางวัลเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้ต้องขังเนื่องในวันมาฆบูชา
ที่โต๊ะด้านหน้าครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเรือนจำจังหวัดอ่างทองจัดการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะชิงรางวัลเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้ต้องขังเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาซึ่งเป็นการเสริมสร้างจริยธรรมคุณธรรมเพื่อพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังให้เกิดจิตสำนึกที่ดีให้มีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจและเกิดกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ภายในเรือนจำรวมทั้งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีทางพฤติกรรมและทางจิตใจของผู้ต้องขังพร้อมการใช้หลักการทางศาสนามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันทั้งในเรือนจำและเมื่อพ้นโทษออกไป นางสาวเพ็ญจำปาเป้าผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจส่วนพัฒนาผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดอ่างทองได้จัดการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะชิงรางวัลเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้ต้องขังเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ซึ่งมีผู้ต้องขังสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทั้งชายหญิงจำนวน แปดสิบสี่ คน โดยแบ่งเป็นทีมละ สี่ คน เป็นทีมชาย แปด ทีม ทีมหญิง สี่ ทีม ทั้งหมดรวม สิบสองทีม
รอบแรก
แบ่งการแข่งขันเป็น สองรอบคือรอบแรก
คำถามมีอยู่สิบห้าข้อแต่อาจจะถามไม่หมด
รอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศเพื่อการเสริมสร้างจริยธรรมคุณธรรมเพื่อพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังให้เกิดจิตสำนึกที่ดีต่อไป
เช่นบางคำถามแล้ว ยังไงยังไงถามไม่เคลียร์แต่พอหยุด อ่า ตอบมาไม่ต้องยืน มีกลุ่มไหนสงสัยอะไรถามอาจารย์ไหมครับ ใจยังไง
แล้งเริ่มลุกลามชาวนาระดมเครื่องสูบน้ำส่งหล่อเลี้ยงต้นข้าวแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงอย่างต่อเนื่องสันดอนเหล็กชะลอน้ำโผล่ให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนคลองชลประทานแห้งขอดหลายแห่ง ภัยแล้งเริ่มคุกคามพบว่าชาวนาในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองได้รวมกลุ่มกันตั้งเครื่องสูบน้ำรวมสิบเครื่องสูบน้ำจากคลองชลประทานสู่คลองส่งน้ำสิบเอ็ดสายชัยนาทอยุธยาเพื่อส่งน้ำไปตามลำคลองระยะทางกว่าสองกิโลเมตรเพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวในพื้นที่นาหมู่ที่สองตำบลจระเข้ร้องด้านนางบุญสมนินประดิษฐ์อายุหกสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่ที่หกตำบลจระเข้ร้องกล่าวว่าตนเองทำนาจำนวนยี่สิบห้าไร่ในช่วงนี้ ข้าวเริ่มตั้งท้องและน้ำในคลองชลประทานเริ่มแห้งต่ำกว่าคลองส่งผลส่งน้ำให้คลองสิบเอ็ดซ้าย อยุธยาชัยนาทจำต้องตั้งเครื่องสูบน้ำไปยัง พื้นที่ของนาเพื่อที่จะให้มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านจังหวัดอ่างทองลดลงอย่างต่อเนื่องพบเห็นสันดอนทรายชัดเจนโดยที่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงตำบลชัยภูมิอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองมองเห็นสันดอนกลางแม่น้ำโผล่ชัดเจนมองเห็นเด่นชัดหลายแห่งส่วนเหล็กรอที่ใช้ปักชะลอน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยามีโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำมองเห็นเป็นทิวแถวได้อย่างชัดเจนส่วนคลองชลประทานหลายแห่งพบว่ามีน้ำแห้งขอด ล่าสุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสถานีโทรมาตร ซี เจ็ด เอ หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองระดับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม เมตรจากระดับตลิ่ง เก้าจุดสามสอง เมตรยังอยู่ในระดับเดียวกับปีที่ผ่านมานายธเนศบุญสุขผู้อำนวยการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีกล่าวว่าชลประทานอ่างทองได้รับการจัดสรรน้ำในการทำนาปังประมาณ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ไร่แต่ยอดการทำนาของเกษตรกรจังหวัดอ่างทองตอนนี้ทะลุหลักแสนไร่ไปแล้วจึงมีปัญหาในการจัดส่งน้ำเนื่องจากระดับน้ำเหนือประตูระบายน้ำยางมณีอยู่ในระดับต่ำและทางเกษตรกรได้ตกลงกันในการจ่ายน้ำสลับกันทำให้หลายคลองเริ่มแห้งแต่ทางชลประทานได้เตรียมประสานขอเครื่องสูบน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสาม นิ้วจากชลประทานที่ สิบสอง เพื่อนำมาสูบน้ำให้กับเกษตรกรได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตและฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนที่ได้เก็บเกี่ยวไปอย่าอย่าเพิ่งลงมือทำนาอย่างต่อเนื่องและจะเสี่ยงต่อภาวะแล้งขาดแคลนน้ำต่อไป ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละเก้าสิบบาทเบอร์หนึ่งแผงละแปดสิบบาทปลานิลกิโลกรัมละสี่สิบบาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทแตงกวากิโลกรัมละสิบห้าบาทผักชีกิโลกรัมละสามสิบบาทมะนาวเบอร์กลางหนึ่งร้อยผลต่อหนึ่งร้อยสี่สิบบาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าจ่ายค่าบริการไฮอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับ ข้อหนึ่ง ฟรีค่าประกันเราเตอร์ สองพัน บาท ข้อสอง จ่าย สิบเอ็ด เดือนใช้บริการได้ สิบสอง เดือน ข้อสาม อัปเกรดความเร็ว ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์เป็น สามสิบทับสิบ เมกะไบต์ฟรีตลอด หนึ่ง ปี ข้อสี่ สามารถขอทดลองใช้แพ็กเกจ สามสิบทับสิบ เมกะไบต์ได้ หนึ่ง เดือนเพื่อการตัดสินใจโดยเสียค่าบริการเท่ากับแพ็กเกจ ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์ สนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก สอง ห้า สี่ แปด ห้า คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา เก้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกา ข่าวภาคค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาเที่ยงคืนและตีสี่ และติดตามได้อีกช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ซี ที วี นิวส์ หรือที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ ผมเฉลิมศักดิ์บุญประคอง และทีมข่าว เอ ซี ที วี News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ